เอ๊ะ ภักดีพลล้ำเห็นอะไรในตัวของเฌอเอมชยาธนุสมิสแกรนด์ลำพูน 2023 หลังอยากได้มาร่วมวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับวงหมอลำคณะใหญ่ระเบียบวาทศิลป์ที่มีหัวหน้าวงเป็นพ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำที่ต้องบอกเลยว่าโด่งดังเอามากๆสำหรับวงนี้เพราะก่อนหน้านี้ ทางวงได้ร่วมงานกับเวทีประกวดชื่อดังมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพื่อเฟ้นหานางเอกหมอลำยุคใหม่โดยทางด้าน พ่อเอ๊ะเจ้าของคณะระเบียบวาทศิลป์ถึงกับออกปากว่าอยากร่วมงานกับเฌอเอมชยาธนุสมิสแกรนด์ลำพูน 2023 และท็อป 77 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 เหตุผลอยากได้เฌอเอมร่วมวงระเบียบวาทศิลป์โดยพ่อเอ๊ะบอกว่าพ่ออยากเปลี่ยน character ของการแสดงหมอลำให้เข้ากับ character ของน้อง อยากลองสักครั้งหนึ่งจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ตาม อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถพลิกแพลงหลายอย่างให้เข้ากับ character บุคคลที่จะมาร่วมแสดงในเวทีของเร แต่มันก็จะมีบ้างสำหรับคนที่มองในแง่ว่าทำไมพูดไม่ได้ทำไมเอามาเป็นบทนี้มันก็จะมีคำถามขึ้นมา แต่เราจะให้คำตอบว่าทุกบทบาทสามารถทำให้เป็นเรื่องเป็นราวได้แม้แต่ในชีวิตจริงของคนเรา พ่อแม่ก็คนอีสานแต่ลูกทำไมไม่พูดอีสานทำไมพูดอีสานไม่ได้ สามารถเอาชีวิตจริงของบุคคลนี่แหละมาทำเป็นเรื่องราวได้ ส่วนเห็นอะไรในตัวเฌอเอมพ่อเอ๊ะเผยว่าหนึ่งเสียงร้องแปลกเพราะเสียงเขาไม่ใช่เสียงผู้หญิง เราก็เห็นบ้านเราลูกเป็นทอมเป็นเกย์เป็นกระเทยอย่างนี้เราสามารถเอาบุคลิกของเขา เอาสิ่งที่เขามีมาทำให้เป็นเรื่องแล้วมาทำให้เป็นจุดขายได้แต่ยังไม่ได้ทาบทาม วันนั้นแค่ให้กำลังใจลูกเฉยๆก็รอดูว่าหลังจากที่จบมิสแกรนด์ไปแล้ว ลูกจะมีบทบาทอะไรต่อกับเวทีเขาไหมถ้าไม่มีพ่อก็จะถามว่าสนใจมาแสดงหมอลำหาประสบการณ์กับพ่อไหมดราม่ามีผลต่อการเลือกเข้าวงไหมนอกจากนี้ในส่วนเรื่องข่าวดราม่าของเฌอเอมพ่อได้คิดตามถามว่ามีผลต่อการตัดสินใจไหม มันก็ต้องมีแหละมันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบคนรักไม่รักมันเป็นเรื่องปกติ แต่สำคัญตรงที่ว่ามาอยู่ตรงนี้ลูกจะต้องทำให้ดีทำให้เห็นสิ่งที่ลูกอยากทำสิ่งที่ลูกไม่ปฏิเสธลูกสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหนให้คนยอมรับถึงไม่ได้เต็มร้อย แต่อย่างน้อยให้คนได้เห็นซึ่งงานนี้จะโอกาสที่จะได้เห็นเฌอเอมร่วมงานกับระเบียบวาทศิลป์เกิน 70% ไหม พ่อเอ๊ะบอกว่าสำหรับพ่อเปิดนะหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับลูกเขาว่าเขามีภารกิจอะไรไหม หรืออยากมาลองหาประสบการณ์ทางนี้ไหม